ลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันด้วยเรื่องของผิว ลองมาสักพักแล้วนะคะ ต้องมาพูด ไม่พูดไม่ได้จริงๆ ตัวนี้เลยนะคะ YOO COLLAGEN นี่เลยนะคะคอลลาเจน complex เป็นคอลลาเจนผิวเด็กตัวดัง ตัวนี้นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น มีคอลลาเจนมากถึง 4 ชนิด มี dipeptide นะคะ มี tripeptide มีคอลลาเจน type 2 มี HAPC ขายมาแล้ว 1 ล้านกระปุก ดูแลครบทั้งผิว ผมเล็บกระดูก แล้วก็ข้อต่อ ใดๆก็คืองานผิวดีมาก ผิวเด้งผิวฉ่ำ ใครมีปัญหาผิวแห้ง ผิวมีฝ้า มีกระ ตัวนี้คือเอาอยู่มาก ตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจน pure ๆเลยนะคะ ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ผสมแป้ง และที่สำคัญนะคะ 0% fat ค่ะ โอเค คือถ้าเราแต่งหน้าเก่งอ่ะ มันก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าผิวเราดีไปด้วยเนี่ย มันจะเลิศมาก เรื่องอื่นๆตัวนี้ก็ช่วยนะคะ ใครที่แบบว่าเข่าดังก๊อบแก๊บแบบเขา คือกระดูกและข้อ ลดอาการปวดเข่าคือรู้สึกดีขึ้นทั้งเรื่องผิวแล้วก็เรื่องเข่าเนี่ยในกระปุกแรก ที่สำคัญผิวตึงกระชับดูเด็กกว่าวัยแน่นอน ตัวนี้ตัวเดียวจบไม่ต้องมองหาตัวอื่นละ มีฮาลาลนะคะ ตัวนี้เนี่ย1กระปุก 490 บาท จากปกติ 890 บาท ดูคลิปเนี้ยได้รับโปรพิเศษ 2 แถม 4 จ่ายแค่ 1,780 บาท รับไปเลยทั้งหมดนี้คุ้มมากแม่ ลังเลไม่ได้แล้วนะ ทักเลยค่ะ